ปัญหาความรุนแรงที่เกิดขึ้นกับผู้หญิงในยุคนี้มีอะไรบ้าง เราไปดูกันค่ะ ปัญหาความรุนแรงที่เกิดขึ้นกับผู้หญิงยุคใหม่มีอะไรบ้าง การถูกทำร้ายจากคำพูด การคุกคามทางเพศ การล่วงละเมิดทางเพศ การเพิกเฉยต่อความรุนแรง และการถูกทำร้ายร่างกายจากคนใกล้ชิดเป็นต้น แล้วอะไรเป็นสาเหตุที่ทำให้ผู้หญิงตกเป็นเหยื่อของความรุนแรง เช่น สภาพแวดล้อม ค่านิยมในสังคม สื่อโซเชียลมีเดียต่างๆ การไม่ได้รับความรู้ที่เพียงพอเกี่ยวกับความรุนแรง และความขัดแย้งในครอบครัวและในสถานศึกษาต่างๆ อยากเห็นผู้หญิงยุคใหม่เป็นอย่างไร ผู้หญิงยุคใหม่ควรมีที่ยืนในสังคมมากขึ้น ได้รับความเท่าเทียม กล้าแสดงออก กล้าพูด และกล้าคิด เรียนรู้วิธีการรับมือกับความรุนแรงอย่างถูกต้องและถูกวิธี